นั่งรอสบายๆชิวๆดีกว่านะคะ แล้วก็เปิดประตูเอาไว้ด้วยนะ เฮ้ยทำไมแอร์เปิดเองอะแอร์เปิดเอง หรือว่ามันอยู่ห้องนี้ เพราะมันเปิดแอร์ห้องนี้เว้ย เฮ้ยเปิดปิดไฟหมดเลยอะ นี่แกอยู่ไหนเหนื่อยหาแล้วอะหาทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วอะ นี่แกออกมา แกซ่อนอยู่ไหน
ให้ตายก็ไม่มีทางเจอผม เพราะผมอยู่บนอวกาศ นะครับผมอบทชนะครับผมและวันนี้นะครับเราจะมาทำการแกล้งแฟนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> วันนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากคือเราจะทำการสร้างห้องลับห้องหนึ่งขึ้นมาแต่รอบนี้ไม่ใช่ห้องลับธรรมดาแน่นอนมันคือห้องลับประตูมิติซึ่งเราได้ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยสามสิบวันที่ผ่านมาโดยที่ผมหลอกอาจุมม่าไปว่านี่คือพ็อปสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ของเราที่จะมีพรีเซนเตอร์เปิดประตูออกมาอย่างเท่ๆพร้อมกับสินค้าใหม่ที่เราตั้งใจทำมากที่กำลังจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้แต่จริงๆแล้วภายใต้ประตูนี้ได้มีห้องลับที่ผมสร้างไว้อีกชั้นหนึ่งผมได้ทำการกระจายวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเราตั้งกับดักทุกอย่างไว้หมดผมคิดว่าถ้าเกิดจุม่าเจอก็คงจะต้องช็อกไปตามๆกันแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจุม่าอาจจะฉลาดและมองเห็นเล่ห์เหลี่ยมของผมก็เป็นได้ เราไปดูกัน อุ้ยทำไมแมวเต็มห้องเลย
หน้าหนิงทะเลาะกันใหญ่เลย
โอ้ย ไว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 เว้ถ่ายคลิปกันรีวิวขนมที่แฟนผมชอบที่สุด
มีทุเรียนไหม
มีแต่กินวันนี้เราจะมารีวิวให้แกรีวิวขนมที่ฉันชอบแต่ฉันจะรีวิวขนมที่แกชอบ
เฮ้ย เอา
โอเคไปเอาเลย ไปแป๊บนึง ปวดขี้ว่ะขี้นึงเดี๋ยวคนดูเบื่อเบื่อดู
เอาเร็วนะบี้ มาแล้วมาหาแมว
เริ่มปฏิบัติการ เอารองเท้าไปซ่อนได้อย่ามันรู้ รองเท้าซ่อนนี่กันนี่ซ่อนไปก่อน เนียนปะวะ นี่คือประตูลับของผม มานักมายากลนะฮะเมื่อไหร่ที่เปิดปุ๊บประตูก็จะบังฝั่งนี้คนฝั่งนี้ก็จะมองไม่เห็นผมแล้วเขาก็จะงงว่าผมหายไปไหน just in case เผื่อไว้ก่อนเผื่อมันแบบมาแอบดูแล้วจะได้หายต่อหน้าต่อตามันได้เริ่มจากการเปิดประตูก่อนนะ เอ๊ะนี่เราซ่อนเอ๊ะเนียนปะผมซ่อนที่เปิดไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหมแล้วเราก็ จะลงไปในรูนี้แหละเฮ้ย จบแล้วนี่คือสแตนที่เราจะได้สินค้าใหม่จากบ้านจุมามีมอรอติดตามดูนะครับว่าสินค้าใหม่ของเราคืออะไรบ้างเยอะเลยรอบนี้ จริงจังเดี๋ยวก่อน รูเล็กไป ตัวติด ลืมกล้อง ลงมาด้วยกันเลยคนดู
ทำไมมันนานจังอะตกซ่วมไปแล้วป่ะเนี่ยไปดูดีกว่า
เรียบร้อยเราเข้ามาแล้ว
นี่ครับ
นี่คือ
นี่ นี่ครับ เป็นไรเปล่าโอป้า เฮ้ย อะไรอ่ะ You never find me มันเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยทุกคนกลางวันแสกๆ คือ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม มันจะให้เขาหามันอีกแล้วใช่ไหม วันที่สงบของผมที่จะได้กินของอร่อยรีวิวกับแฟน ต้องมาตามหาแฟน แกอยู่ไหนทาชี่ บ้านมันก็ไม่ได้มีที่เยอะแยะ
ไปแล้วใช่ไหม คือเราทำแผ่นนี้ปิดไว้เพื่อเกิดฉุกเฉินนะถ้ามันเปิดมาเจอตรงเนี้ยมันก็จะไม่รู้ว่าเป็นห้องลับมันคิดแบบเป็นที่เก็บสินค้าที่ผมทำเป็นพ็อปไว้ตอนถ่ายบ้านจุม่ามีมอแบรนด์ของเรานะก็คือเจอมีเช็คเราเต็มเลย
โอเค แกอยู่ไหน ออกมาเถอะ ห้องนอนหรือเปล่า โอป้า มืดจังอะ โอป้า แก อย่ามาทำแบบนี้ฉันหาแกเจอเร็วอยู่แล้ว ไม่มี โอเค ไม่ได้อยู่ชั้นนี้หรอกมั้ง ท่านคงไม่ได้หลบอยู่ชั้นสามหรอก
เปิดไฟ เป็นไงนี่พวงมาลัยพวงมาลัยขับยานนี่เป็นอาหารอวกาศประทังชีวิตนะนี่ปุ่มไฟนะครับเพราะอะไรที่เราขับก็จะมีไฟเตือนต่างๆนะผมนี่ก่อนจะเริ่มขับนะฮะก็ต้องกดรหัสก่อนเดี๋ยวเราเริ่มให้ยานเราบินก่อนเลยดีกว่าอันดับแรก โอเคครับตอนนี้เครื่องกำลังออกนะครับ สั่นไปหมดเลยครับผมอุ้ย ยังไม่พอนะทุกคนก็จะมีเสบียงหลายอย่างที่เราเผื่อไว้กินตอนอยู่ในห้องนี้นะนี่เสบียงต่างๆนะครับ มีเค้ก แบตเตอรี่สำรองนะครับเผื่อยานแบตหมดนะฮะจะมีแบตตัวนี้นะครับไว้ทำงานแน่นอนนะครับบนยานจะมีพวกกล้องวงจรปิดไว้บันทึกนะในกรณีที่แบบว่ายานแบบอับปางนะครับหรือว่าเกิดระเบิดขึ้นมา ก็จะมีหลักฐานส่งไปที่โลกนะครับส่วนนี้เป็นวิวครับผมนี่ตอนนี้ยานเราขึ้นมานอกโลกนะครับผมเร็วไหมล่ะ นี่มีหน้าต่างอวกาศของยานอวกาศทุกคนดูดิตอนนี้แรงโน้มถ่วงโลกมันเป็นศูนย์นะครับเห็นป่ะทุกอย่างมันลอยขึ้นมาหมุนติ้วหมุนติ้ว
โอป้า ไม่อยู่ ทุกคนชั้นนี้ไม่อยู่ คิดว่ามันก็น่าจะอยู่ชั้นหนึ่งปะเพราะเมื่อกี้เราเดินชั้นสองก็ไม่เจอ
เนี่ยตอนนี้คือกำลังเร่งครับโอ้โหแรงมาก นี่คือยานของเรานะครับคือจะมีผ้าไว้โบะนะครับคือกันความร้อนและความเย็นต่างๆนะครับเมื่อเราออกไปชั้นบรรยากาศนอกโลกคือตอนนี้ผมอยู่ชั้นบรรยากาศนอกโลกแล้วแต่เดี๋ยวเราต้องลงกลับมาจอดที่โลกก่อนนะทุกคนกลับมาจอดที่บ้านของผมก่อน เพราะว่าผมว่าอย่างจุม่ามันต้องแบบเข้ามาเรื่อยๆต้องเนียนไว้แบบว่าเฮ้ย ก็อยู่ปกติแล้วไม่ไปไหนนี่ ตอนนั้นกดแบ็กก่อนครับ ยานขับกลับครับเร่ง speed สูงสุดครับผม ไป ขึ้นไม่ได้
แกไม่ได้ซ่อนอยู่สักกล่องหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยมันหนักมากไม่น่าใช่หรอกทุกคนเพราะเขาจำได้ตอนที่เขาทำแบบว่าในรังตรงเนี้ยกล่องเบามากอันนี้หนักอะน่าจะมีมีเค้กอยู่เต็มเต็มเลย เฮ้ย ว้าวเปล่า ห้องน้ำเหรอมันคงไม่ซ่อนอะไรง่ายๆหรอกป่ะทุกคนเขาคิดว่ามันไม่น่าใช่อะไรง่ายๆเว้ยมันต้องเป็นสิ่งที่เขาอะแค่ไม่ได้สังเกตเว้ยเพราะว่า ไอ้พวกแบบเนี้ย ห้องน้ำห้องครัวอะไรเงี้ยมันธรรมดามันง่ายเกินไปใครก็ต้องเจอป่ะระดับทัชชี่คิดแผนอย่างสูงมันจะไปแอบตรงไหนได้วะ ว่างเปล่า ทุกคนช่วยเขาคิดหน่อยดิ มันต้องมาอยู่ตรงไหนหรอเขาหาทุกที่แล้วอะชั้นสองชั้นสามชั้นหนึ่งแปลกๆหรือมันไม่ได้ซ่อนในบ้าน เฮ้ยเสียงตู้เย็นเปิด โอป้า ฉันนึกว่าแกไปแอบฉันแกไม่ได้แอบฉันอยู่หรอ อ้าวแล้วแกไปไหนมาหาแกทั่วบ้านเลยหาไม่เจอ
ไปขี้ไงขี้แล้วก็มากิน
ขี้ที่ไหนอะแกขี้ที่ไหนอะ
เนี่ยแหละ
บ้าพี่ฉันมาหาเราไม่มีโอป้าอย่ามาแกล้ง
นี่ไงมึงเคยไหนมากินน้ำ
โอ้พาร์ทอย่ามามีพิรุธแบบนี้แกไปทำอะไรมา
ดูอะไรมาแย่งเยอะไปอ่ะ
อร่อยมาก
ก็ไม่เคยเนี่ย
ยังถ่ายไหมเนี่ยคลิปอ่ะ
ไหนนี่ปะไปเอาของรีวิวมา
ของรีวิวอะไรไม่รู้
ของฉันมาที่คอมแล้วคอมไม่ให้แกเห็น
ไม่พี่ไม่ไปหยิบเองอ่ะ
แกหยิบของฉันฉันไม่หยิบของแกอยู่โอ้ไปหยิบมาเดี๋ยวฉันเห็นไม่ได้นะไม่เห็น เอากล้องไปด้วย
แกไปไหนมา
ก็มันขี้
แกทำให้ฉันสงสัยแล้วขี้อะไรมีมาหามันไม่มีไอ้ไฟมีเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไฟมีในห้องน้ำอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีได้ไงเห็นอยู่ในกล้องก็มี
ไม่มีอะไรเลยอะไรแกคิดอะไร
ฮาร์ดไม่ต้องเลยแกแกล้งอะไรฉัน
ไหน ไหนมีอะไร
ไม่ต้องไม่เนียน
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่ต้องเลยแกล้งเขาอีกแล้ว
โอ้ยเชี่ยติดหัว
อะไรอ่ะ ใครมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยใครมาแปะตรงนี้อ่ะขยะเต็มเลยเดี๋ยวแมวกินอีกอ่ะทุกคนดูมันนะมันให้เขาถือกล้องมาด้วยเพราะมันจะแกล้งอันนี้เขานี่เองเล่นอะไรของมันเนี่ยแกล้งอาจุมาวันเดย์แน่ๆกวาดก่อนเดี๋ยวแมวกิน
ติดอะไรวะ ตอนนี้นะจุม่าน่าจะโดนแผนสองของเราแล้วฮะน่าจะโดนระเบิดเชื้อเพลิงตอนนี้เราต้องรีบขับยานก่อนนะฮะ autopilot บินขึ้นฟ้า เข้า
โอป้า โอป้าแกเล่นอะไรอ่ะ แกล้งกันทำไมเนี่ยนี่เดี๋ยวแมวมันกินกระดาษแกเล่นอะไรของแกวะแมวป่านนี้กินอิ่มแล้วมั้งเนี่ย
เข้าไปแล้ว โอเคทุกคนทางสะดวก ขอเติมโปรตีนนะฮะอาจุมามิเชนครับโปรตีน plant-based ครับหนึ่งซองโปรตีนสิบเจ็ดกรัมนะกดซื้อได้แล้วที่ตะกร้า YouTube ตรงนี้เลยกินง่ายมากครับผมเห็นไหมใส่ซองแล้ว shake ไม่ต้องชงแก้วหรือล้างแก้วหรือใช้ช้อนอะไรใส่ซองแล้ว shake เครื่องดื่มโปรตีนนะครับไม่ใช่อาหารเสริมแบบยี่ห้ออื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผม
อยู่ข้างล่างแน่ๆไปบ่นก่อนนะทุกคนดูดิ นี่ป้าคลิปอะไรของแกแกแกล้งอะไรฉันปะเนี่ยฉันกลัวแล้วเนี่ยฉันระแวงทุกครั้งที่เปิดประตูแล้วไม่ชอบเสียงดังซ่อนอยู่ในเทสลาปะเนี่ย ดีนะที่เทสลาเป็นของเขานะทุกคนเขาก็เลยมีกุญแจ อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไม่อยู่ บนรถตู้แน่เลยไม่มืดมากเลยอะมองไม่เห็นอะ โอ้โหมองไม่เห็น นี่ ไม่มีแต่คนอย่างทัดอะคงไม่มีทางมุดลงไปใต้อุ๊ย เสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินปะ อ้า มันอะไรหลุดเลยอะ อ้าว กระโปรงเปิด อ๋อ มือเขาไปโดนเราสามารถเปิดทุกอย่างผ่านแอปได้นะคะ มือไปโดนเปิดกระโปรงหน้าโอ้โหฝุ่น อันนี้ถือว่าปิดยัง ปิดแล้วเนาะ เขาว่ามันแกล้งเขาแหละ มันจะซ่อนแอบกับเขาแน่ๆทุกคน แต่ตอนนี้มันทำเขาระแวงเขาไม่ชอบอะไรเสียงดังอะแล้วเมื่อกี้คือเสียงมันดังมาก โอป้า
อาหารอวกาศ มาจากจีนด้วยนะนี่ ฮะเหมือนช็อกโกแลต เป็นผงช็อกโกแลตแห้งๆ โอ้หอม
แกจะแกล้งฉันอีกนานไหม แกไม่ถ่ายแล้วงานน่ะ บี หาแล้วทุกคนเหนื่อยหนาวจัง แย่แล้วทุกคนเขาว่าเขาปิดกระโปรงรถไม่แน่นทัดแกอยู่ไหนเนี่ย ไม่ต้องมาตามมาไม่ต้องถ่ายงานไม่ต้องอะไรแล้วมาปิดกระโปรงรถให้ก่อนทุกคนเขาก็ทำการโทรหาทัดแล้วนะ ถ้าเราปิดกระโปรงอุ้ยมันตัดสายเขาเราลองเปิดสาย iPhone ดีกว่าทุกคน ทัดน่าจะอยู่แถวนี้ Find my phone แล้วก็ส่งสัญญาณไปเลยเว้ยมันจะต้องร้องตรงนั้นแน่ๆ Can see your location ทัชชี่อยู่ ไหนอะเอ้าทำไมเขาส่งสัญญาณไม่ให้ทัดไม่ได้แล้วอะพวกเขาส่งสัญญาณไม่ให้ทัดไม่ได้แล้วมันเอาเขาออกจาก Find My Phone หรือเปล่าส่ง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 
เป็นก้อนแป้งแข็งๆ
แต่ว่า location อะมันขึ้นว่ามันอยู่บ้านเว้ยทุกคนเนี่ยมันขึ้นว่ามันอยู่บ้านเหมือนเขาอะ เพราะว่ามันอยู่แถวนี้แหละทักไปที่ Apple Watch นางดีกว่าไม่ไงเอาละทุกคนเราจะได้รู้แล้วว่าทัชชี่แอบอยู่ไหนในบ้านเดี๋ยวแผนการสินะ ส่งสัญญาณไปแล้ว เงียบมากทัชชี่เป็นคนหนึ่งนะทุกคนที่แบบว่าไม่ว่าอยู่ไหนอ่ะจะต้องเปิดแอร์นะคะเขาก็ไม่รู้หรอกว่านางอยู่ห้องไหนอ่ะ แต่เขาอ่ะปิดแอร์ทุกห้องแล้ว ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าไม่ว่ามันจะแอบอยู่ไหนมันจะทนได้ไงถ้ามันไม่มีแอร์มันขี้ร้อนจัดเลยทุกคนทัชชี่ฉันผู้รู้ความลับของแกทุกอย่างรู้ว่าแกชอบอะไรแล้วไม่ชอบอะไร แกหนีฉันไม่ได้หรอกนั่งรอสบายๆชิวๆดีกว่านะคะแล้วก็เปิดประตูเอาไว้ด้วยนะ เฮ้ยทำไมแอร์เปิดเองอะ แอร์เปิดเองหรือว่ามันอยู่ห้องนี้เขาเปิดแอร์ห้องนี้เว้ย เฮ้ยเปิดปิดไฟหมดเลยอะแกแอบรู้ฉันในกล้องวงจรสินะ แกเปิดฉันปิด พยายามเปิดแอร์อยู่ แกพยายามเปิดแอร์อยู่เหรอมีพิรุธไหม เขามีพิรุธละทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะนี่คือพอไปถ่ายรูปนะคะของมีเชคเราจะผลิตผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะทุกคนก็เลยต้องเอาพวกพ็อปฉากนะมาถ่ายพรีเซนเตอร์นะนี่ แกอยู่ห้องนี้หรือเปล่ามันแกพยายามเปิดแอร์ห้องนี้อ่ะ มีพิรุธพิรุธห้องไหนที่ถูกเปิดแอร์คือห้องนั้นมันอยู่เว้ย
หาให้ตายก็ไม่มีทางเจอผม
นั่งรอดีกว่าหิวข้าวแหละ ใครมากดออดอ่ะ
ตอนนี้ผมแอบสั่งข้าวให้ข้าวมาส่งครับในที่สุดข้าวก็มาส่งสักทีนะครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะออกไป เนียนข้างนอกต่อผมจะไปนั่ง ผมจะไปนั่งอยู่ข้างนอกนะครับทุกคนแล้วก็ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว
มีคนเอาข้าวมาส่ง ถ้าสั่งข้าวเหรอ
ชิบหาย ประตูติด ไอ้เชี่ยเอ้ย
อดข้าวแน่ทัด อ้าว
ไปไหนมาเนี่ยร้องงาน
แค่ไปแอบฉันที่ไหนมา
แอบอะไร
แอบอะไรโอป้าที่ห้องแมวคืออะไร
อะไร ทำไมอะไรอีก
แกแกล้งฉันทำไมเนี่ยพี่
แค่อะไร
แกไปแอบไหนมามันเหนื่อยอันนั้นอะ
แอบอะไร
อยู่ตรงไหนมาของบ้าน ไม่ต้องมาขำกบเกลือเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยดูเหนื่อยมากเลยพี่ มันเป็นรอยช้ำฟกช้ำเยอะมากเลยพี่ แกไม่ทำอะไรมา
อะไรฉันก็อยู่นี่แหละแก
แกแอบทำอะไรอยู่
ไม่ได้แอบทำอะไรเลย
ทำไมแกหายหายโผล่โผล่แบบหนีเลย
ข้าวใครเนี่ยข้าวฉันเหรอ
ไม่รู้
กินเลยแล้วกัน
แกแอบทำแผนการแกล้งอะไรไม่ก็มีห้องลับอยู่แน่ๆฉันรู้โอ้โหแฉะ
รักไปขนาดนี้ฮะห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่ได้เลยหรือไง
ไปไหน
อะไร
ห้ามไป แกไปไหน
จะล็อกประตู นี่จะได้รู้ไงว่าฉันไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในเนี้ยอะไรจะดูทีวีแล้ว
ดูเรื่องอะไรดี
ไม่นั่งดีๆจะไปยืนอะไรหรอ ไม่นั่งดีๆไปยืนอะไรไม่ได้นั่งนี่ดูแล้ว
จะดูแกอย่างเดียว
ไปไหนไม่ได้แล้วก็ล็อกไว้หมดแล้วเนี่ยดูดูดูทำอะไรไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมานะไปอวกาศก่อน
เอาโอเคไหมนี่ นี่ นี่เขาโอเคเปล่า เฮ้ย นี่แกหายไปไหนอะ เฮ้ย พัด แกหายไปไหนอะแกลงไปข้างล่างนี้หรอ อ๋อซ่อนอยู่ข้างล่างนี้แน่ๆเลยเฮ้ยมันเปิดได้ เฮ้ยทำไมคนสร้างไม่เห็นบอกเขาเลยอะซ่อนอยู่ข้างล่างว่าแล้วหายไปไหนที่ร้อนๆนี่คือตรงนี้ใช่ไหม ว้าวมาดูทัชชี่กันทุกคน มันเปิดยังไงอะไม่มีที่เปิดด้วย ทัชเฮ้ยทัช เฮ้ยอ้าวไม่ใช่ทัชนี่มันลังกล่องมีเค้กนี่นี่มันกล่องเก็บมีเค้กหมดเลยทุกคนแล้วทัชมันหายไปได้ไงอะป้าแกอยู่ไหน เหนื่อยหาแกแล้วนะ นี่แกอยู่ไหนเหนื่อยหาแล้วอะหาทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วอะ นี่แกออกมา แกซ่อนอยู่ไหน
ตายก็ไม่มีทางเจอผม เพราะผมอยู่บนอวกาศ
ไหน ซ่อนตรงไหนอะ แกหายไปไหนมาแกไปอยู่ในนั้นได้ยังไงมันไม่ใช่รังของผมมีเค้กหรอ
โอ้ ร้องไห้แล้ว
ไม่ได้หรอแค่เหนื่อยอ่ะหาแกแต่เช้าแล้วอ่ะ
คิดถึงเหรอ
ไม่ต้องเลยแกหายไปอ่ะ
คิดถึงผมใช่ไหม
แกหายไปทั้งวันเลยอ่ะ
แล้วทำไมต้องร้องไห้
ไม่ได้ร้อง
จะร้องแล้วเนี่ย
ไม่ได้ร้อง
แดงเลย
เอาโดนอะไรมา
มีเค้กหล่นใส่หัวเต็มเลย คิดไม่ถึงสิ โดนแกล้งโดนแกล้งโดนแกล้งหาไม่เจออีกแล้วเฮ้ยกระจอกจริงเลยเขาเนี่ยบอกว่าอะไรนะบอกว่าฉันกระจอกกระดาษเจอใจหาฉันไม่เจอหรอก แกลองไปดูข้างในปะล่ะแต่มันจะขึ้นยากมากเลย
จริงเหรอแต่รูมันดูเล็กมากเลยเหมือนนักโทษโดนทำโทษอ่ะ
ใช่
พี่ป้าใครจะไปคิดว่าเกมในนี้มันเล็กมากเลยนะทุกคนของจริงอ่ะอ๋อ ข้างในเป็นห้อง
ใช่แต่ก็เล็กไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอกห้อง
นี่สงสารนะเป็น อี พี ที่สงสารพี่สงสารแกนะ
นั่นแหละครับทุกคนถ้าใครอยากให้ผมมาแอบในห้องอะไรสักอย่างอีก
โอ้โห น่าสงสาร
เราจะหนีแฟนต่อไปเรื่อย
มีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวกับห้องแคบๆโคตรน่าสงสารร้อนด้วย
วันนี้
อย่าบอกว่าเขาที่เขียวไปชนไม้มา
ถูกต้อง
น่าเอ็นดู อี พี นี้
ใครอยากเห็นเราทำอะไรอีกคอมเมนต์ไว้วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับกลัวว่ากลัวผมหายไป
ไม่กลัว
ข้างรักเหลือเกิน
อย่าหายไปฉันมีความสุขจะตาย
แต่กินร้องจะเป็นตายว่าจะลองลงไปดูอันนี้ลื้อให้นะจะได้ลงง่ายเฮ้ยระวัง โอเคไม่มีอะไร
น้องแม่คนก็ทำกันอย่างนี้เหรอ
เออไป
เฮ้ยเฮ้ยห้องแบบดีมากไม่แย่นะนี่นี่ห้องห้องหนึ่งได้เลยนะพี่ถ้าเป็นตอนเด็กเขาชอบมากอะห้องลับอะ
ตอนนี้มันทำได้เพราะว่าเอากล่องที่ไว้หลอกเป็นลังมีเช็คออกไปแล้วมันก็เลยใหญ่ขึ้นแต่ตอนนี้ฉันอยู่โคตรแคบ
เฮ้ยนี่มันที่หัดขับรถเขานี่
ใช่ ไม่มันเป็นพวงมาลัยจรวดฉันเอง
โอป้าแกไปติดบนรถฉันให้ด้วย
บ้า
เฮ้ยฉันลืมบอกประตูรถมันเปิดอยู่ประตูประตูกระโปรงรถ
ทำไมแกไม่ปิด
ปิดไม่ได้อ่ะ
อย่าไปปิดให้เนี่ยตอนนี้นอนได้เพราะไอ้กล่องลังนั้นออกไปแล้วไงแต่จริงๆตอนนี้ฉันอยู่มันนอนไม่ได้
นี่มันห้องสบายมากเลยนะเนี่ยป้าอย่าปิดเขาอย่าขังเขาไว้ในนี้
แกไม่ได้ออกมาแล้ว
เฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดไม่ได้อะ เฮ้ย เฮ้ยเปิดไม่ได้ ชาร์จไปค่ะ
สบายแล้ว
ชาร์จไป
เฮ้ยไม่มีคนรบกวนแล้วเว้ยไปดีกว่า
เฮ้ยนี่มันห้องขังคนนี่หว่า
โอปป้าแอนอาจุมะมีเชค มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
ระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
โอปป้าแอนอาจุมม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop หนึ่งตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริงๆ และตำแหน่งที่สองตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่น ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajumma job at gmail dot com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้